สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ผู้หญิงวิเคราะห์บอลค่ะ by นู๋เล็กแดนปลาแดกค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ นู๋เล็กสิมาวิเคราะห์บอลคู่ใดลีกใดนะคะ ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กพร้อมเด้อค่ะ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะสิบ่ได้พลาดที่เด็ดบอลดีๆอย่างเช่นมื้อนี้กับนู๋เล็กในทุกๆมื้อเลยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน แปด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนเข้าสู่ช่วงที่เด็ดบอลเต็งนะคะ นู๋เล็กกสิไปสรุปผลของเมื่อวานที่นู๋เล็กให้ที่เด็ดไว้นะคะ เมื่อวานนี้นู๋เล็กวิเคราะห์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ เป็นคู่ของแมนซิตี้นะคะปะทะนอริชซิตี้ คู่นี้นะคะ นู๋เล็กก็ให้ต่อไปทางแมนซิตี้นะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ค่ะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ตามนู๋เล็กในมื้อวานพร้อมนะคะ ส่วนในมื้อนี้นะคะเรายังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในคู่รอบดึกนะคะ คู่ของอาร์เซนอลค่ะปะทะเชลซีค่ะ คู่นี้สิแข่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หรือว่าเวลาสี่ทุ่มครึ่งบ้านเฮานะคะ เลยราคาเปิดมาที่ทีมเยือนนะคะเชลซี ราคาบอลอ่าต่ออยู่ที่เครื่องควบลูกนะคะ สถิติการพบพ้อกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ พ้อกันมาแล้วสิบเทื่อค่ะ เชลซีนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอลค่ะ เสมอไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองค่ะ และแพ้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองค่ะ ส่วนอาร์เซนอลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซีค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งค่ะ เชลซีในนัดล่าสุดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลค่ะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ ในนัดล่าสุดของอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองค่ะ อาจวดกันที่ทัศนะเกมในมื้อนี้กันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อาร์เซนอลค่ะสิเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซีค่ะ โดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะคะ ภายใต้การเฮ็ดทีมของมิเกลอาร์เตต้านะคะ ความพร้อมของทีมนั้นรุ่นได้ตัวหลักอย่างโอบาเมยองนะคะ กลับมาซอยทีม แล้วหลังจากการป่วยบ่มีชื่อในเกมล่าสุดนะคะ ส่วนในรายการของ อ่าลากาแซกนะคะก็ยังคงบ่หายจากการติดโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งในส่วนของผลงานในเกมแรกของทีมก็ยังสอบตกโดยการแพ้ต่อทีมหน้าใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดนะคะ เฮ็ดให้ผลงานของทีมนั้นยังคงบ่ชนะไผมาเลยนะคะ ต่อเนื่องเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแล้วกับทุกรายการนะคะ ส่วนทางฝั่งของเชลซีค่ะภายใต้ อ๋อขออภัยค่ะภายใต้การเฮ็ดทีมของโทมัสทูเคิลนะคะ ยังพาลูกทีมนั้นออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการไล่อัดคริสตัลพาเลซไปสามประตูต่อศูนย์ค่ะซึ่งเฮ็ดให้ตลอดห้าเกมที่ผ่านมากับทุกรายการนะคะยังทันได้แพ้ไผเลยนะคะ ความพร้อมในมื้อนี้นะคะล่าสุดสิบ่มีคริสเตียนพูลิซิสนะคะที่ติดโควิด สิบเก้า ส่วนในรายการของฮาคิมซีเยกนะคะก็ยังคงเจ็บอยู่ และเกมนี้นะคะอาจจะได้เห็นดาวยิงตัวใหม่แต่ว่าหน้าเก่านะคะลูกากูลงสนามอย่างแน่นอนค่ะ เบิ่งแล้วนะคะเกมนี้ผลงานสวนทางกันอยู่แล้วนะคะกับเจ้าถิ่นนับมือผลงานแห่งสีดรอปลงนะคะบ่คือจังในอดีตที่เคยยิ่งใหญ่นะคะ ส่วนเชลซีนะคะยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ดีอยู่นะคะแล้วก็บวกกับการเสริมทัพที่ตรงจุดนะคะดังนั้นนะคะเกมนี้นู๋เล็กคิดว่าเชลซีนะคะน่าสิปิดจ็อบได้ตามคาดนะคะ ทีเด็ดมื้อนี้นะคะนู๋เล็กนู๋เล็กก็เลยฟันธงไปทางเชลซีนะคะผลสกอร์ที่คาดก็สิเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ามีความคิดเห็นจังใดนะคะก็ลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวนู๋เล็กสิลงไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะนู๋เล็กก็อยากจะฝาก Facebook Fanpage ของนู๋เล็กไว้พร้อมด้วยค่ะแอดมาที่ Facebook นู๋เล็กปิกาจูนะคะแล้วก็เพจทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะตรงนี้นู๋เล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะหรืออยากได้เป็นกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ทีเด็ดบอลฟรีหรือทีเด็ดบอลเต็งนะคะก็แอดมาที่ ไอ ดี นู๋เล็ก underscore เจ็ดแปดเก้าได้เลยนะคะ เพียงแจ้งความประสงค์นะคะแล้วนู๋เล็กก็สิดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะ ในมื้อนี้นะคะนู๋เล็กก็อยากจะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่ฟังนู๋เล็กจนจบคลิปนะคะ การงานเลี้ยงก็ต้องมีมื้อเลิกลานะคะมื้อนี้นู๋เล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบพ้อกันในมื้อหน้านะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ